สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเกิดเรื่องขึ้นมา แล้วต้องไปสู้กันในศาลแพ่งเนี่ย เราต้องเริ่มยังไง ต้องทำอะไรก่อน วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันครับ มาดูกันว่าก้าวแรกสุดๆ สู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ คือเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของเราเลยใช่ไหมครับ เพื่อนยืมเงินไปแล้วเงียบหายคนทำผิดสัญญา หรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจนเราเสียหายคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วเราจะทำยังไงต่อดี จุดนี้แหละครับที่ทำให้หลาย ๆ คนต้องเริ่มมองไปที่ศาลเป็นครั้งแรก ก่อนจะไปศาลเนี่ยเราต้องมีไกด์บุ๊กก่อนครับ ซึ่งคู่มือเล่มสำคัญที่สุดเลยก็คือ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งครับผม ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวสำหรับสร้างบ้านเลย ถ้าเราอยากได้บ้านที่แข็งแรงเนี่ยรากฐานมันก็ต้องเป็นใช่ไหมครับ กฎหมายฉบับนี้ก็ทำหน้าที่แบบนั้นเลย คือเป็นกฎกติกาเป็นรากฐานสำคัญที่สุดของการดำเนินคดีแพ่งทั้งหมดเลยครับ ทีนี้พอเรามีคู่มืออยู่ในมือแล้ว เรามาดูกันต่อเลยครับว่า มันจะมีเส้นทางหลักๆ อยู่ 2 ทางที่เราจะใช้ในการนำคดีเข้าสู่ศาลได้ ซึ่งแต่ละแบบมันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ เส้นทางแรกเนี่ยเราเรียกว่าคดีมีข้อพิพาทครับ อันนี้คือภาพที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีเลย คือมีการสู้กันโต้เถียงกันว่าใครถูกใครผิด ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าคดีไม่มีข้อพิพาทครับ ซึ่งอันเนี้ยจะต่างออกไปเลย คือเราไม่ได้ไปสู้กับใครนะ แต่เราไปขอให้ศาลช่วยรับรองสิทธิ์ของเราให้มันถูกต้องตามกฎหมายเฉยๆมาดูตัวอย่างคดีมีข้อพิพาทกันก่อน ที่เจอบ่อยสุดๆเลยก็คือการฟ้องเรียกค่าเสียหายจากอุบัติเหตุรถชน หรือว่าการฟ้องให้คนจ่ายหนี้เงินกู้ที่ยืมไป จะเห็นเลยว่าโอ้โหใจสำคัญของคดีประเภทนี้ก็คือ มีคนมาละเมิดสิทธิ์ของเรา แล้วเราก็ต้องการให้เขาชดใช้ หรือแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ ส่วนคดีที่ไม่มีข้อพิพาทเนี่ยเป้าหมายมันจะคนละเรื่องกันเลย ตัวอย่างที่คลาสสิกมากๆก็คือ การที่เราไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งเราเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่ได้ไปทะเลาะกับใครเลย แค่ต้องการให้ศาลมีคำสั่งออกมารับรองสิทธิ์ของเราให้มันชัดเจนตามกฎหมายก็เท่านั้นเอง เอาละครับ พอจะแยกประเภทคดีออกแล้วใช่ไหมครับ ด่านต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือการกลับมาเช็คตัวเองก่อน ว่าเราพร้อมที่จะยื่นฟ้องจริง ๆ แล้วหรือยัง ซึ่งในกฎหมายเขาก็วางหลักเกณฑ์สำคัญสำคัญเอาไว้เหมือนเป็น checklist เลยครับ และหลักเลยนะครับ จะมีอยู่ 3 ด่านที่เราต้องผ่านให้ได้ก่อน ด่านแรกก็คือ ต้องมีข้อโต้แย้งที่เกี่ยวกับสิทธิตามกฎหมายเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ 2 คือทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งคู่กรณีเนี่ยต้องมีสภาพบุคคลตามที่กฎหมายกำหนด และสุดท้ายก็คือ ตัวเราเองต้องมีความสามารถในการดำเนินคดีด้วยตัวเอง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยครับ ว่าแต่ไอ้ข้อโต้แย้งสิทธิ์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่าย ๆ ก็คือ ต้องมีคนมาทำอะไรที่มันกระทบกระเทือนสิทธิ์ของเราที่กฎหมายให้การรับรองเอาไว้ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกนะ เช่น อกหัก โดนแฟนนอกใจ เสียใจมาก แบบนี้เอาไปฟ้องไม่ได้นะครับ เพราะศาลจะดูเฉพาะสิทธิ์ที่มีกฎหมายคุ้มครองเท่านั้น
แล้วคำว่าบุคคลในทางกฎหมายล่ะ มันหมายถึงอะไร คือมันไม่ได้หมายถึงแค่คนเดินดินกินข้าวแกงอย่างเราๆที่เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงพวกนิติบุคคลด้วย อย่างเช่น บริษัท ห้างหุ้นส่วน หรือสมาคมต่างๆ ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
แล้วใครบ้างล่ะครับที่กฎหมายมองว่ายังขาดความสามารถที่จะมาสู้คดีด้วยตัวเอง ก็อย่างเช่น เด็กที่ยังเป็นผู้เยาว์หรือคนป่วยที่ศาลมีคำสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถนะครับ ซึ่งเหตุผลสำคัญเลยก็คือ กฎหมายต้องการจะปกป้องพวกเขาเป็นพิเศษ ก็เลยกำหนดว่าต้องมีผู้แทนมาทำหน้าที่ให้แทน เพื่อไม่ให้คนกลุ่มนี้ต้องเสียเปรียบหรือโดนเอาเปรียบครับ เอาละครับ พอเราผ่าน checklist มาได้แล้ว คราวนี้เรามาดูกันต่อว่า พอเข้าไปอยู่ในกระบวนการของศาลแล้วเนี่ย แต่ละคนจะถูกเรียกว่าอะไรกันบ้าง ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับประเภทคดีที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละครับ การเรียกชื่อในศาลก็จะต่างกันไปครับ ถ้าเป็นคดีแบบที่มีการสู้กัน มีการโต้แย้งกันเนี่ย คนที่ไปเริ่มฟ้อง เราจะเรียกว่าโจทก์ครับ ส่วนคนที่ถูกฟ้องก็จะเรียกว่าจำเลย แต่ถ้าเป็นคดีแบบที่เราไปยื่นเรื่องคนเดียว เพื่อขอให้ศาลรับรองสิทธิ์เฉยๆ แบบนั้นเราจะมีสถานะเป็นผู้ร้องครับ ซึ่งคดีแบบนี้ก็จะไม่มีจำเลย
มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพรวมของก้าวแรกในการเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางแพ่งกันแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนประเด็นสำคัญๆที่ต้องจำให้ขึ้นใจกันอีกสักรอบดีกว่าครับ
สรุปหัวใจสำคัญ 4 ข้อที่ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ 1. คู่มือต้องพร้อม ก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง 2. ถามตัวเองก่อนเลยว่าเรื่องของเราเนี่ยเป็นคดีแบบมีข้อพิพาทหรือไม่มีข้อพิพาท 3. Checklist 3 ข้อต้องผ่าน และ 4. ต้องรู้ว่าบทบาทของเราคือโจทก์หรือผู้ร้อง แค่เข้าใจ 4 ข้อนี้เป็นพื้นฐานเนี่ย การเริ่มต้นก็จะง่ายขึ้นเยอะแล้วครับ และนี่คือภาพที่สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ การที่เราเข้าใจขั้นตอนกฎกติกาต่างๆ เหล่านี้เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการวางเสาเข็มที่แข็งแรงให้กับบ้าน ที่เราเรียกว่าความยุติธรรมเลยครับ มันคือการสร้างความมั่นคงตั้งแต่ก้าวแรกสุดจริง ๆ
แน่นอนครับว่าการรู้กฎเกณฑ์มันเป็นแค่ก้าวแรก แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ นอกจากกฎกติกาต่างๆ แล้วเนี่ย มันต้องมีอะไรอีกบ้าง ที่จะทำให้เราสามารถเดินทางไปจนถึงปลายทางที่เรียกว่าความยุติธรรมได้สำเร็จจริง ๆ